มาเรามาตามข่าวสารของฟิลโจนส์กันหน่อยโอ้โหไม่ได้พูดถึงนานมากๆนะครับตัวเขาเองก็ยังจะไม่ไหวครับฟิลโจนส์เนี่ยเดี้ยงไม่หายเลยครับหมดสิทธิ์ช่วยกู้วิกฤตของแมนยูในแผงหลังอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดลติกนะครับบอกเลยว่าฟิลโจนส์กองหลังโลกลืมของแมนยูยังไม่พร้อมกลับมาช่วยแก้ไขปัญหาแนวรับที่ได้รับบาดเจ็บไปหลายคนเหมือนกันสาหัสมากๆนะครับ เอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูกำลังปวดหัวกับอาการเดี้ยงของกองหลังไม่ว่าจะเป็นริซานโดมาร์ติเนสที่ปิดเทอมไปแล้วส่วนราฟาเอล วารานก็ไม่พร้อมลงเล่นเหมือนกันครับนั่นเลยทำให้แฮร์รี่แม็กไวร์ได้จับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลฟระหว่างเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนนี้ครับ2-0แต่เขาจะโดนแบนอดลงสนามในเกมที่เจอกับไบรตันในศึก FA ครับแล้วฟิลโจนส์ครับที่ยังไม่ได้ลงเตะเลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับและไม่มีชื่ออยู่ในขุมกำลังซะด้วยก็จะไม่มีโอกาสลงเล่นที่เวมบลีย์เหมือนกัน รายงานบอกว่าฟิลโจนส์ครับยังไม่ได้ลงซ้อมเลยในฤดูกาลนี้หลังได้รับบาดเจ็บหัวเข่ามาอย่างยาวนานตั้งแต่วันแรกของการปรีซีซั่นเลยก็ว่าได้ อาการบาดเจ็บนี้จะไม่ฟิลโจนส์เนี่ยเสียใจอย่างมากครับและตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ฟื้นคืนร่างกายเพื่อกลับมาลงสนามซ้อมเลยก็ว่าได้นะครับฟิลโจนส์เนี่ยลงเล่นไป 5 นัดให้แมนยูเมื่อฤดูกาลก่อนภายใต้การคุมทีมของราฟ รังนิกแล้วก็ในฤดูกาล 2020-2021 เขาก็แทบไม่ได้ลงเล่นเลยเพราะเจ็บเหมือนกันยาวๆนะโอ้โหฟิลโจนส์ครับ หายไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ตอนนี้โอ้โหไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับเป็นกองหลังที่โลกลืมไปแล้วก็ว่าได้เพราะว่าเจ็บยาวนะแถมไม่ค่อยได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในช่วงหลังที่ผ่านมานี้นะครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของฟิลโจนส์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณครับที่รับฟังนะผมจัดไปยาวๆเลยวารุ่น